สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งหนองยาวอีกแล้วจ้า มื้อนี้แดดร้อนร้อนแต่ว่าลมดี เดี๋ยวเบิ่งกันเลยจ้ะ มื้อนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา <laughs> ผู้ใดบ่ทันได้เห็นหนองยาวบ้านเราก็ เอ้ย บ่แม่นหนองยาว Nong-Søa Nong-Søa ต้องเบิ่งมุมนี้จ้ะ มุมนี้มุมสวยมาก มุมสวย หนองยาวเพิ่นขุดลอกหนองยาวแบบใหม่แบบถ้าผู้ใดจากบ้านไปโดนถ้าบ่ทันได้เห็นนะ ก็สิสวยงามหลาย น้ำก็งามอยู่นะคะ ตรงนี้เพิ่นปลูกหญ้าแฝกไว้กันตลิ่งพัง เบิดสุดขอบหนองเลยนะคะ แล้วสังเกตเห็นว่าฝั่งนั้นเพิ่นก็ปลูก อั่น หญ้าแฝกคือกัน มีต้นกล้วย มีต้นไม้ ไม้ผลคือกัน ฝั่งนี้เพิ่นเป็นหนอง เดี๋ยว ฝั่งนี้เป็นหนอง บ่แน่ใจว่าหนองหยังน้อ สิปลูกไว้ให้ลูกหลานไว้กิน หญ้าแฝก อันนี้หนอง ต้องไปถามผู้รู้ก่อนว่าหนองหยัง อันนี้หนองหยัง บรรยากาศบ้านบ้าน ได้ยินเสียงลมบ่จ้า ลมดีขนาด ผู้ใดร้อนออกมาทุ่งเด้อ ออกมา Nong-Søa เด้อ ขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจมาจ้ะ ยืมรถยายปุ่นมา ผู้ใดบ่เคยเห็นหนอง Nong-Søa บ้านเรา อย่างคักเลย อลังการงานสร้างอีหลี เดี๋ยวโควิดซาเป็นตามาเล่นสงกรานต์แถวนี้อยู่บ้านเรา อืม สวยงามนำ นั่งชมบรรยากาศกินข้าวป่าเนาะ คือสิแซ่บเนาะ มื้อวานมื้อก่อนหั้นไปฮอดแต่มุมพู้นจ้ะ บ่ได้ขี่ลงมาสุดหนอง อันนี้คือหม้อง หม้องที่มันสุดแล้ว บัดนี้เพิ่นก็โค้งกลับคืน เราสามารถขี่มอไซค์อ้อมไปตรงพู้น ไปจุดตรง ตรงเริ่มต้นพู้นนะ แต่ว่ายังบ่เคยไป เดี๋ยวสิเลาะไปอยู่จ้ะมื้อนี้ แดดก็พออดเอาจ้ะ พอแหล่แหล่นี่ล่ะ สวยงามบ่บ้านเรา ยืนอยู่บ้านเรา ชมวิวบ้านเขา บ้านเรางามบ่ ผู้ใดอยู่ไกลบ้านเบิ่งเอาเด้อจ้า เอามาฝากสำหรับคนที่อยู่ไกลบ้าน อันนี้คันอยู่ ยามไปอยู่ไกลบ้านก็สิได้มานั่งเบิ่งคือกันว่าเจ้าของได้มายืนอยู่ตรงนี้ คิดใส่ใจคนอยู่ไกลบ้านก็เลยเอามาฝากทุกคนเด้อ มีเสียงลมอยู่นิดนึงนะคะ ลมจะมีแมวตัว น่าจะมีคนมาหาปลาอยู่แถวนี้มั้ง สวยงาม ตรงนี้ถ้าถนนดีนี่ ความเจริญเข้ามาแน่นอน ได้ใช้ ได้ใช้ประโยชน์แน่ๆ วิวเรานี่งามกว่า อาจจะติดอันดับต้นๆของแถวๆนี้ก็ได้ค่ะ ในอำเภอน่ะ อาจจะเป็นติดอันดับต้นๆของอำเภอก็ได้ที่วิวงามขนาดนี้ เห็นภูเขาชัดเจน คิดว่าโดยเฉพาะถ้าหลังฝนตกใหม่ๆ ท้องฟ้าคือสิเป็นสีน้ำเงินสวยงาม ฝั่งนี้ก็ยังมีหม้องให้เฮ็ดทำมาหากินอยู่ เย็นดี แต่ไปสอนนี่เนาะ ตรงนี้แหม หญ้าหลายหลายเลยแหม เสียง เสียงลมกับเสียงใบ ใบกล้วยนะพัด นี่เด้เพิ่นก็ เอ้อ เพิ่นมีต้นไม้มาปลูกอยู่นะคะ มีต้นไม้มาปลูกอยู่ เบิด เบิดเลยตรงริม เอ่อ ตรงริมคูนี่ค่ะ ขอบถนนนี่เพิ่นก็เอาต้นไม้มานั่นอยู่ หลากหลายชนิดอยู่ค่ะ ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะ อนาคต ขอบคุณเด้อ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาปลูกไปให้ เป็นมรดกให้ลูกหลานบ้านเราต่อไปพู้นล่ะ ได้ใช้ประโยชน์แน่นอน ตลิ่งนี่ตอนนี้ยังบ่มั่นคง น่าจะยังบ่แน่น ดินยังหลวมหลวมอยู่ค่ะ น่าจะแสกอยู่ได้สักใหญ่เติบก่อน จั่งสิน่าสิมั่นคงกว่านี้ ผู้ใดมักบรรยากาศทุ่งให้มา Nong-Søa นะคะ Nong-Søa นี่คุ้มค่า มากินข้าวป่าก็คือสิแซ่บ มุมไผมุมมัน มีพื้นที่หลากหลาย มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการเว้นระยะห่างสำหรับโควิด กินข้าวอยู่บ้านเรา เบิ่งวิว เบิ่งทิวทัศน์อยู่ประเทศลาว ใหญ่คักหลาย เป็นแหล่งน้ำที่สี่หมู่บ้านเรา อั่น ใช้น้ำประปานะ เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาเนาะจ้ะ น่าจะลึกอยู่ บ่รู้ว่าลึกเท่าใดนี่ น่าจะลึกอยู่ น้ำเพียงพอตลอดปี ตอนนี้เอา เอาภาพวิวมาฝากแค่นี้ก่อนนะจ้า มื้อหน้าเดี๋ยวสิพามาชมใหม่ ผู้ใดคึดฮอดบ้านเบิ่งเอาเด้อ นี่ล่ะไทบ้านห้วยกะเหลือง ไทบ้านเราเด้อจ้า ขอให้มีความสุขค่ะ